ไป หลังจากเอาเขาขึ้นมาแล้วมามีเงินมีทองมา มีเงินมีทอง เร็วเร็ว มีเงิน มีเงินนะ มามีเงินนะมีทองมา เร็ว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  มีเงินมีเงินมีเงิน มามีเงินมีทองลูกมา เร็วเร็วเร็ว อ่ะกำลังต่อคิวกันมานะครับมามีเงินมา มีเงินมีเงิน เร็วเร็ว เต็ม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  เต็มเต็มเต็ม ฮัลโหล เผลอแป๊บเดียวครับ เต็มกะละมังแล้วครับ เอามาแช่น้ำสักหน่อยไม่ค่อยมีเวลาในช่วงนี้ ฮัลโหลมีเงิน มีทอง โตขึ้นเบอร์เอฟแล้วครับทีนี้ ปกติ ใส่จะไม่เต็มขนาดนี้ครับตอนนี้ก็คือ เริ่มจะแน่นกันแล้วครับ กินน้ำก็พอแช่น้ำเสร็จก็ไม่ได้ดูอะไรโอเค มีเงินได้ มีเงิน มีนะ ไม่ใช่นะไม่ได้แช่น้ำมาแบบ หลายวันมากปกติก็จะถ้าเกิดหยุดบ่อยๆก็จะแช่ทุกวันนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้แช่มา เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วมั้ง แช่ก็หน่อย ดูยังกินน้ำยังไม่หยุดเลย เจ้าอยากเล่นน้ำ เดี๋ยวอยากเล่นน้ำครับ เดี๋ยวใส่อีกสักนิดนึงให้มันขอบกระดอง ตัวใหญ่ อันนี้บอกว่าเอาให้หลุมหน่อยเอาให้หลุมหน่อย ตัวเริ่มไปเอฟแล้วครับผม ชอบเลยครับเล่นน้ำ ไป เดี๋ยวน้ำก็พอแล้วครับเดี๋ยวก็ปล่อยให้เขา ถ่ายกันต่อไปแล้วค่อยมา <laughs> เอาน้ำออกจมูกแล้วก็ค่อยเอาเขาขึ้นให้เขาถ่ายออกให้หมดก่อน ขับถ่าย ไป เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับผม ไปเขาก่อน น้ำแรงขึ้น ทิ้งไว้สัก5 นาทีครับ แล้วก็ผสมให้กับยาที่สกัดมานะครับผม ไปสภาพหลังจาก20 นาทีผ่านไป 20 นาทีผ่านไปก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> น้ำก็จะขุ่นๆก็จะมีก้อนมีเศษมีอะไรลอย ครับผมนั่นก็คือ มูลของเขานั่นเองครับผม โอเคไปเดี๋ยวเทน้ำทิ้งแล้วก็เอาอาหารให้เขากินครับ ไป หลังจาก เอาเขาขึ้นมาแล้วมามีเงินมีทองมา มีเงินมีทอง เร็วเร็ว มีเงิน มีเงินนะ มามีเงินนะมีทองมา เร็ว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  มีเงินมีเงินมีเงิน มามีเงินมีทองลูกมา เร็วเร็วเร็ว อ่ะกำลังต่อคิวกันมาแล้วครับมามีเงินมา มีเงินมีเงิน เร็วเร็ว มีงานมีงาน เดี๋ยวสิ เอามา กิน มา เอา หิวจัดครับ อ๋อ ก็จะให้เขากินผสมกันประมาณแบบนี้นะครับ เอากิน ดูอันนี้ละ อีทอง อีทอง กินอร่อยเลย เอากิน ไปกินไป คือดูมันมองเรียกมันนะมันมอง ไปคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับเสร็จแล้วครับภารกิจของเต่า ในเช้าวันนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับภารกิจของเต่า สำหรับคนที่เลี้ยงเต่าก็จะประมาณนี้แหละครับครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับดูมีเงินมันฟัง เหมือนฟังรู้เรื่องอ่ะดูฟังเหมือนฟังรู้เรื่องกันอ่ะไปบ๊ายบายท่านผู้ชมสิบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>